ระวัง
เจ๊จังมันได้ไม่ได้
<laughs> ได้ไอ้นั่นเลยก็ได้ คนหมานหั้นนี้
มันขุยขี้น้อยเนาะ ไม่เห็นจักตู่ใช่ไหม
บ้ามันได้อันนี้มันต้องเห็นไหม <laughs>
เฮ้ยไม่ได้ได้ ว่าได้ตัวนึงนี่ดิ
นั่นดิ
อันนี้แหละปลาคุดกระปู มีหูมือว่าประพาถ่ายวิดีโอนอนหน้าปีกายนี่ ว่าเห็นวิดีโอแล้วค่ำคักมันถ่ายเอาตอนปลาไงเอาแล้วหูนะ
อืม อืม
ปลาก็ไม่จักเพลเลยแล้วโห พูดเอาก็ไปถ่ายเนี่ยเลย
ได้อีบ่
นี่นี่
อืม
เพื่อนเราหาอะไรแล้ว
อืม
ประหยัดประหยัดทาน
ประหยัดฟืนประหยัดถ่านมาคุมื้อปานเขาเตาเขาละแตะหยังวะ
อืม ว่ามือเช้ามือเลง โอ้ย ได้เท่านั้นละมิ้นเอ้ย
หือ
หุยขี้มันน้อยเฮ้ย ไม่ได้ได้อีกตัวนึง
อืม
โอ้ได้อีกสองตัวพอเลย เนาะ
อืม มันก็อยู่เนาะ มันหันจือได้เนาะเลยเนาะ
<laughs> จักเด้
จิหลอก็คือกันเนาะ โอ้ ข้อยก็งึดมันอยู่ ของนี่มันอยู่ในนั้นเนาะ
อืม น้อยคู่มือนี่เขาก็ไม่ได้กินแล้วเจ้าก็ไม่เคยกิน
อืม
ปลาเขามักกินทีเดียว
อืม
มีแต่แฮวก็อีละอะไรมันยังได้แฮวยำ
อมเนาะ
โอ้ยอุ้มมันก็ไม่แซ่บเลยเนาะ แฮวยิ่งย้ำเลยของอีนี่